การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U19 ชิงแชมป์โลก ทีมชาติไทยของเราจบลงด้วยอันดับที่ 6 ค่ะ แต่ว่าหนนี้ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะ เพราะว่า U19 ของเราปีนี้โอกาสที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเหลือน้อยมากๆค่ะ และคืนนี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรก ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับโครเอเชีย ทีมอันดับที่ 1 ของตาราง และเป็นทีมเจ้าภาพค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยแห่งเมืองชุมพร แหมก็เลยไม่ได้ร้องเพลงของอาจารย์ไม้ร่มเลยค่ะ เพราะว่าพูดไว้แล้วค่ะว่าถ้าทีมชาติไทยเอาชนะเยอรมันได้เจเล็กจะร้องเพลงของอาจารย์ไม้ร่ม อาจารย์ไม้ร่มถือว่าเป็นไอดอลของเจเล็กนะคะ คือชอบคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ตัวเองชอบวันก่อนอ่านข่าวเจอมีการจัดอันดับผู้ที่ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นของโลก ก็มีคนดังๆเยอะแยะละค่ะ รวมทั้งน้องลิซ่าของเราด้วย คือบางทีเราไปกำหนดค่ะว่าสไตล์นั้นคือเป็นสไตล์ที่มีรสนิยมที่ดี แน่ละค่ะ เขาก็อยากขายสินค้าที่มันแพงๆ กระเป๋าใบละเป็นล้านล้าน เสื้อตัวละเป็นแสนแสนของแบรนด์เนมในขณะที่ เรากลับมองว่าคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดาขาดขาดวิ่นวิ่นคิดเอาเองจากสิ่งของเหลือใช้เป็นคนบ้า ความคิดเห็นส่วนตัวของเจเล็กนะคะ คิดว่าตอนนี้สังคมไทยกำลังมีปัญหาอย่างหนัก เกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ คือคนส่วนหนึ่งที่พอจะมีความคิดบ้าง มักจะเป็นคนที่นิ่งเงียบค่ะ แต่คนที่กล้าพิมพ์กล้าโวยวายกล้าด่า ก็คือคนที่มองว่าอ๋อคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางนี้ เราร่วมขบวนกับเขาด้วยดีกว่า เขาเรียกว่าทัวร์ค่ะ เดี๋ยวทัวร์ไปทางนั้น เดี๋ยวทัวร์ไปทางนี้ ชีวิตต้องหัดแตกแถวบ้างค่ะ ถ้าแตกแถวแล้วสร้างสรรค์ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม 2 คลิปที่ผ่านมาก็พูดถึงวอลเลย์บอลในชุด U19 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ที่เจอกับอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นคลิปพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเยอรมัน เราว่าเราก็พูดแบบตรงไปตรงมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีคนจำนวนหนึ่งค่ะ บอกว่าสิ่งที่เราพูดอวยแบบไม่ลืมหูลืมตา พอเราถามกลับว่าตรงไหนที่เรียกว่าอวย ก็ไม่มาตอบเราสักทีค่ะ คือคนพวกนี้ไม่ฟังด้วยค่ะว่าเราพูดอะไรแวะเข้ามาถุยน้ำลายใส่ทีนึงแล้วก็ไปค่ะ แล้วเยอะด้วยนะคะ คนประเภทนี้น่ะ พยายามจะกดลงชักโครกค่ะ แต่ว่าไม่หมดสักทีแหมมันดื้อน้ำดีเหลือเกิน เมื่อคืนทีมชาติไทยลงสนามพบกับเยอรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะคะ จากเดิมที่ใช้น้องผักกาดบันทิตาคงนอกเป็นตัวเซตหลัก ก็กลายมาเป็นน้องกรกนกชาบำเหน็จ ถ้าให้เดาเหตุผลก็คือ น้องผักกาดอาจจะเป็นชุดที่เล่นในชุด U17 มาก่อนค่ะ แต่ว่าน้องกรกนกเซตให้กับทีม U18 มาก่อน อาจจะรู้สึกว่าเซตเข้ามือกันมากกว่าก็เป็นไปได้ ทีมชาติไทยของเราแพ้เยอรมันไป 1-3 เซตค่ะ 15 25 26 24 17 25 14 25 ได้มา 1 เซตค่ะ ก็เลยขยับจากอันดับที่ 6 กลายมาเป็นอันดับที่ 5 เมื่อคืนเกมบุกของทีมชาติไทยทำผลงานได้ drop ลงนะคะ นั่นก็คือบุกไปได้แค่ 44 แต้มในขณะที่คู่ต่อสู้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเจอมาเราจะบุกได้แต้มเท่าๆเขา แต่ว่าไปแพ้ในเกมบล็อกในเกมเสิร์ฟ แต่ว่าเมื่อคืนบุกไม่ดีค่ะ เพราะว่ากลัวการตีติดบล็อกนั่นเองค่ะ ก็พยายามตีฉีกตีหนีก็กลายไปเป็นออกนะคะ และกรรมการก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่บางลูกเรารู้สึกว่านักกีฬาเรามีความมั่นใจมากเลย ว่ามันลงแต่ว่าไม่เคยได้แต้มเลยค่ะ และมันเป็นการถ่ายทอดสดรายการระดับโลกที่ค่อนข้างแย่มากนะคะ คือมุมกล้องก็แย่ ไม่มีภาพช้าให้ดู มุมกล้องเป็นระยะไกล และไม่มีสกอร์ขึ้นค่ะ มีสกอร์ขึ้นมาตอนช่วงเซตที่ 4 แล้วค่ะ คือถ้าเราไปดูคู่อื่นที่สนามเซอร์เบียเป็นเจ้าภาพจะมีการถ่ายทอดสดที่ดีกว่านี้ค่ะ เมื่อคืนในทีมของเยอรมันเห็นลีน่าโกรเซอร์ด้วยนะคะ ลีน่าโกรเซอร์ที่เป็นหัวเสาทีมเดียวกับน้องบีมพิมพิชยากกรำของเราน่ะ แต่ว่าไม่ได้ลงมาเล่นในสนามค่ะ เยอรมันก็สร้างสรรค์เกมบุกได้ดีกว่าไทยเยอะนะคะ เราก็เป็นรองของเขาทุกด้านแล้วค่ะ โดยเฉพาะ U19 ของเราก็ไม่เคยออกไปเล่นกับทีมนานาชาติ มีเล่นบ้างก็ในรายการชิงแชมป์เอเชีย รายการ Princess Cup คืนนี้ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับโครเอเชีย เปอร์เซ็นต์การชนะยากมากค่ะ โครเอเชียเป็นทีมที่ไม่มีข้อบกพร่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังมองไม่เห็นจุดอ่อนที่เราจะสามารถทะลวงได้เลยคืนนี้แคนาดาจะพบกับเยอรมัน ส่วนเม็กซิโกก็จะพบกับอียิปต์และโครเอเชียพบกับไทย ถ้าแคนาดาไม่สามารถได้เซตจากเยอรมัน และไทยไม่สามารถได้เซตจากโครเอเชีย ไทยก็จะอยู่เป็นอันดับที่ 5 แคนาดาก็จะอยู่เป็นอันดับที่ 6 ไม่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทีนี้เราก็ต้องโฟกัสแล้วค่ะ ว่าการแข่งขันในรอบถัดไปของเราจะไปเจอกับใคร กลุ่ม A จะไขว้ไปเจอกับกลุ่ม C นะคะบางคนบอกว่ากลับบ้านเถอะไม่ต้องเล่นต่อแล้ว แหมเข้าไปเล่นหาประสบการณ์ค่ะ จะอะไรกันนักกันหนา การจัดการแข่งขันเขาก็ยังให้คุณค่ากับการเล่นในรอบจัดอันดับ เพราะว่ามีทีมเข้าไปร่วมเล่นตั้ง 24 ทีมด้วยกัน ในกลุ่ม C อันดับที่ 1 เป็นโปแลนด์ อันดับที่ 2 บัลแกเรีย อันดับที่ 3 อเมริกา อันดับที่ 4 ตุรกี อันดับที่ 5 สเปน อันดับที่ 6 เปรู ทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปเราก็ต้องเล่นเพื่อหวังหาประสบการณ์แล้วล่ะค่ะ เล่นเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองค่ะ เล่นเพื่อ up skill ของตัวเองให้ดีขึ้น คือถ้าไม่มีเวทีนี้แล้วก็หาเวทีเล่นยากนะคะ มันไม่มีคู่ต่อสู้พอกลับไปเล่นกับทีมโรงเรียนด้วยกัน มันก็จะเป็นเดิมๆน่ะ เพราะว่าไทยแลนด์ลีกของเราก็ไม่ค่อยได้ให้เด็กลงไปเล่นอยู่แล้ว และไทยแลนด์ลีกมันก็ไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาเลยค่ะ อย่างรายการวอลเลย์บอล VTV คัพของเวียดนามเห็นไหมคะ เขาเชิญทีมใหญ่ๆมาอย่างทีมโคราเบลกาของรัสเซีย อย่างทีมฟิลิปปินส์อย่างทีมเสฉวน แต่หันมาดูวอลเลย์บอลถ้วยกอรอลุ้นนะคะว่าในปีนี้เราจะสามารถเชิญทีมแบบไหนมาร่วมฝึกปรือฝีมือกับทีมในประเทศไทยได้บ้าง เกมเมื่อคืนที่เจอกับเยอรมันก็เห็นมีการเปลี่ยนตัวน้องปายณภัสสรพุ่มดิน ลงมาเล่นแผนหน้า 3 คู่กับน้องผักกาด และมีบางช่วงก็เปลี่ยนให้น้องใบเตยณัฐชยาทาแฮลงมาเล่นด้วย น้องใบเตยก็ถือว่าเป็นนักกีฬาอายุน้อยที่ทำผลงานได้ดีนะคะ เอาลงมาสลับกับน้องแคบหมูค่ะ สุภาวดีพันวิไลซึ่งเมื่อคืนน้องแคบหมูก็โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะคะ ความมั่นใจขาดหายไปนิดนึงค่ะ เมื่อคืนผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดให้กับไทยก็เป็นน้องไอซ์ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์รองลงมาก็เป็นน้องซันวา วิสรุตาเสงนา และเมื่อคืนค่ะ น้องเปียโนณัฐริกาวสารเล่นได้ดีขึ้นเลยนะคะทำแต้มไปทั้งหมด 8 แต้มค่ะ จากการบุก 7 แต้ม บล็อกได้แต้มหนึ่งส่วนน้องแคบหมูทำได้ 7 แต้มค่ะ น้องใบเตยทำไป 7 แต้ม เวลาแข่งขันในคืนนี้ค่ะ ทีมชาติไทยจะพบกับโครเอเชียในเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีค่ะ รอลุ้นค่ะว่าการถ่ายทอดสดเจ้าภาพแข่งจะมีการถ่ายทอดสดที่มีคุณภาพมากขึ้นไหม และสำหรับตัวผู้เล่นในคืนนี้ค่ะ ก็ยังคาดเดาไม่ถูกนะคะ เพราะว่าโค้ชก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแล้วค่ะ เมื่อคืนก็มีการให้น้องเปียโนพักแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ใช้น้องสศิวิมลจงจิตลงมาเล่นค่ะ แต่ว่าเล่นได้ไม่นานก็เปลี่ยนออกไปพักนะคะ ตอนนี้วอลเลย์บอลทีมชายก็เดินทางไปแข่งขันในรายการ CV League แล้วนะคะ เห็นออกเดินทางไปแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ดูกันแล้วค่ะ ส่วนรายการ VNL ค่ะ แมตช์แรกวันที่ 10 เดี๋ยวจบจากคืนนี้ พรุ่งนี้เจ๊เล็กก็จะเข้าสู่การทำเรื่องราวของ VNL สนาม 3 ที่อเมริกาแล้วนะคะ แต่ว่าจะไม่ทอดทิ้งน้องๆในชุด U19 ค่ะ เดี๋ยวในรอบการจัดอันดับมีโปรแกรมการแข่งขันเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ารอบจัดอันดับ 16 ถึง 24 เราจะได้แข่งอีกกี่แมตช์เราจะไม่ยืนเคียงข้างนักกีฬาเฉพาะในวันที่เขาชนะค่ะ ในวันที่เขาพ่ายแพ้เราต้องยืนเคียงข้างให้มากยิ่งขึ้นนะคะ การที่เราไม่ได้ออกมากลด่าไม่ได้หมายความว่าเราอวยจนไม่ลืมหูลืมตาอย่างที่พวกคุณว่านะคะ พวกเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสร้างสรรค์ได้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แบบมาถมถุยกันนะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยบันเทิงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ ทะเลาะกับโค้ชคีย์บอร์ดนี่แหละค่ะ ไม่ใช่เรื่องอะไร <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาฟังเข้ามาชม แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆนักกีฬาทีมชาติของเราทุกชุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ